เอาบางคนเขาชอบดูแบบว่าเราไลฟ์สด
เอาปะหรือว่าเรามาไลฟ์กินกัน
กิน กิน กินกิน
ทำส้มตำดีกว่าทำส้มตำแล้ว
อืม
เอ็มชอบผ้าอะไรอ่ะ
น่ากิน
กินค่ะ
เหรอ
อืม ก็ท่านี้แหละ อะไร หยุดหยุดเนี่ย
เป็นปอบปะวะเนี่ย
AI AI แกงเก่งนะ
ออกแดงกับไก่ไหมจ้า
ว่าไงลุง
ไส้กรอก
ออกแดงกับไก่ไหมจ้า
อ๋อสะกดดังกับไก่มาแล้วเธอ
ไอ้ไส้ได้อะไรได้ไก่
ออกแดงถ้าขอไส้กรอกแดง
เออโอเค อยากกินไส้กรอกแดง
ค่าส่ง150
พี่แม่ขอไม้หน่อยได้ปะ
มีต้นทางด้วยเหรอ
ได้ปะได้ปะ
ของเบนซ์ที่เบนซ์เอาไปเมื่อเช้า
อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้อ๋อต้นทาง อืม อืม
มายัง
ดูเซ็กซี่จัง นี่คืออ๋อเซ็ต หลบ
มุกเห็นถุง โปโลเลย
ถุงโปโลคือ
โปโลแหละ เขาเขียนเป็นไซส์
เดี๋ยวจะ
L อ่ะ
เอ้า
ไหนเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าพี่เห็นในบิลเลย
สาม สามสามลูก
ไซส์ L
45 โลหมดเลยแล้วก็สมุทรปราการนี้
โซนคิดอ่ะ
มีไซส์ L ด้วย
ใช่เปล่าเออ ที่มีลูกใหญ่ลูกหนึ่งแล้วก็ลูกเล็กลูกหนึ่งอ่ะ
สาม อื45 โลเท่ากันหมดจ้ะเสื้อยืดจ้ะ
เนี่ย
แม่
เขาเขียนให้เราเหรอ
ใช่เขียนเป็นไซส์ L อ่ะ
คิดราคาเท่าไหร่
เจอแบบเจอ
120
อ๋อ โอ้ใหม่ แล้วก็ทำร้านไหนก่อน ไม่เอา
ก็พี่เห็นพี่เป็นคนอุ้มเองอ่ะโปโลถุงแค่เนี้ย
อืม
เนี่ย
อ๋อไออ๋อหมายถึงไม่ใช่ไออันหลังใช่ไหมหมายถึงที่ไปก่อนใช่ไหม
ไปก่อนไปก่อน
อืมงั้นแบ่ง
เที่ยว ถุงแค่เนี้ย
อืม
เขียนไซส์ L
งานแบ่งถุงนิดเดียวเอง
เออ
อืม
สวยจังเลยเนี่ย ลงใหม่
มันก็ขาเต็มอยู่นะ
สวัสดีจ้า เสื้อยืดแบรนด์ล้วนไม่มีค่ะ
อะไรมาใส่ มาแขวนให้พี่ตรงนี้
ดูหัวดิพี่ หัวเหอนี่ไปหมดเลยนะ ดูอะไรกันดีพี่ระหว่างรอน้องน้องจับเซต ใครรับรีวิวแจ้งเลยอะไรไม่มีคนเข้ามาดูเลยเหรอ
ที่ใส่ ใส่ไปแบบ
เมื่อกี้ไลฟ์ส่งของคนดู70 คน
เออ
เนี่ยปะ
ไลฟ์ขายของให้มันเยอะๆหน่อย
เอ๊ะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยก่อน
อุ้ยตัวนี้เป็นชีฟองค่ะ
ไม่ได้เลยตกลง
ชีฟองสวยมาก
มันก็คือ แต่ถ้าเป็นสีดำมันก็จะดำหมดเลย
รับรีวิวได้นะคุณพี่ รีวิว 2,500 ไม่มีค่าส่งจ้า ใคร FC ป้ายธงมาเร็วมาเร็วใหม่มากจากตัวนี้อุ้ยมีเสื้อยงเสื้อยืด
ไม่ได้ ลองมันก็โอ้โห
จะหยิบตัวไหนดีเนี่ย ตัวไหนก็
ลายแจ่มไปหมดเลยวะ แป๊บนึงนะขอใส่ไม้แขวนก่อน อืมสวย
โชว์ไปก่อนระหว่างนี้
เป็นใส่กระดุมหัวเลย
สวยๆจ้าสวยๆสวัสดีค่ะใครอยากดูงานอะไรโอ้โหพี่ตัวนี้เป็นชีฟองสวยมากขอบคุณสำหรับหัวใจนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจด้วยอุ้ย ลูกไม้สวยมากแม่ นี่ใส่ไม้แขวนได้นะคะตัวนี้ค่ะ อุ้ยชีฟองอีกแล้วจ้าตัวนี้เป็นชีฟองโอ้คุณนายมากคุณนายแม่ตัวนี้คุณนายแม่
ตัวนี้ไหม
อืมใช้สีคูนี่
ใส่ไม้แขวนจ้า โว้โห งานปัก อุ้ยสวย สวยเด้อจ้านี่ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา นี่อุ้ยพี่จ๋า หน้าหลังเลยเด้อปักนี่ใส่ไม้แขวน ระหว่างนี้เราก็โชว์ คร่าวๆไปก่อนอู้ชีฟองดำสวยมากค่ะสีดำใส่เราก็จะดูแบบ ดูผอมนะคะ
ธรรมดา
โอ้โหทำพับกันมาอย่างนี้เหรอเนี่ย สวัสดีค่ะพี่กิติยา พี่กิติยามาเร็วป้ายธงมาแล้วนะ พี่ทัศนีเอายังเนี่ยพี่ทัศนีมายัง อุ้ยลูกไม้ตัวนี้สวยจังเลย เป็นงานฉลุสวยมากแม่ ปาดไหลสวัสดีค่ะ
รับรีวิวด้วย
ใครรับรีวิวแจ้งได้นะพี่ๆอุ้ยตัวนี้สวย พี่แม่ใส่หุ่น โอ้โหดูดิผ้าใหม่มากอะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะเท่าไหร่ 2,500 จ้า เป็นเกรด A สวยๆเลยป้ายธงเนี่ย ตัวนี้เป็นชีฟอง สวัสดีค่ะพี่ออนพี่ออนมาเอาเร็ว อุ้ยขายอย่างเดียว 2,500 ส่งฟรีนะพี่ออนเอาไหมป้ายธงลงใหม่ๆเลย โอ้ตัวนี้ใส่แล้วแบบ หรูหราหมาเห่ามากค่ะเนี่ย
น้องใส่ไม้แขวนก่อนนะพี่แป๊บหนึ่ง
ใช่ระหว่างนี้เราก็ คุยกัน ไป นี่เห็นไหม สวยไหม คุณนายแม่มากเลยเนาะเธอมีเพื่อนไหมอะ ข้างล่างก่อน พังหมดแล้วมั้งแฟน กรักกุกรัก
พี่เจนเอามาเลยนะ พี่เจน
กดตะกร้าเลยค่ะแม่แขวนกดตะกร้าเลยค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งพิมพ์ค่ะกดตะกร้าก่อนค่ะอย่างนี้เหรอ ได้ปะเธอเนี่ย
นะ
ฮะ ซ้อมไหม อู้เชิ้ตสวยอะ
อืม
ดอก
เชิ้ตสวยมากเชิ้ตสีพื
อืม พี่เจนเอามานี่เป็นดอกอ่ะอืม
้น เชิ้ตสีพื้นมียัง
มันยืนนี่นะ
สองอันนี้เหรออันเดียว
สองอันเลย
เชิ้ตสีพื้นค่ะ โอ้สวยแม่ สวยมากแม่ ได้แล้วเหรอ ขอโชว์นี่ก่อน3ตัวเสร็จแล้ว ดอกไม้
แบบนี้
ไม้สวยๆเลยค่ะ
เจะหนูขอไม้
ใครชอบงานใหม่ใครชอบงานสะอาดต้องมาป้ายธงเต้าอ่านเด้อ
สี่
โอ้ดูดิ พี่ ไม่แพ้กันเลยอ่ะ ดูค่ะ ใส่ละขาวมากนะสีนี้ไม่เชื่อให้มุกใส่ดู สวยสวยใส่ละแขวนค่ะ
ขอผ่านแล้วกัน
ทำไมอ่ะสวยดีออกใส่ละขาว
ไม่มั่น
ไม่หันพัดลมให้หน่อย เอาไปข้างหลังเธอ ใครเข้ามาหรือใครกำลังรอจ๊ะมาแล้วนะคะทุกคนสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะมาใหม่ใช่ไหม มาใหม่ฝากกดติดตามด้วยค่ะหรือใครมีแอปฟ้านะคะไปติดตามที่แอปฟ้าได้นะ พิมพ์ว่าโกดังผ้าสาย2ดูที่ผู้ติดตาม 360,000 นะคะ 400,000 เมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย 360,000 ค้างมาเป็นปีแล้ว ติดตามแล้วขอบคุณค่ะพี่สโน วันนี้ค่ะโชว์นี่ก่อนเลยลูกค้ารอเยอะนะคะเสื้อสาวอวบป้ายธงคุณพี่อุ้ยทำไมผมเป็นแบบนี้อ่ะ ขอมัดผมก่อน
ผมเป็นอะไร
นี่ดูดิ ไม่เป็นอย่างนี้ ฮะ ไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ
ทำงานเยอะไง หัวก็เลยยุ่ง ไปหน่อย แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
มาเลยมาเลย สวัสดีจ้า ติดตามแล้วขอบคุณค่ะ อยู่แถวไหนของสาย2อยู่กรุงเทพทวีวัฒนาการจนา14ค่ะพี่ พี่เจน พี่ถังเอาแล้ว
พี่ถังเรียกพ่อเขา
พี่ถังบอกพ่อครับปิดแอร์หน่อยครับ
ถึงเวลาแล้วครับปิดแน่นอน
ปิดแอร์มาโชว์เลยพี่ ใครรอป้ายธงนะคะ รีบสั่งนะคะคุณพี่ เอาง่ายๆรับค่ะน้องแค่อุ้ยขอบคุณค่ะพี่กิติยา เดี๋ยวรีบส่งให้เลยคุณพี่ลงใหม่อ่ะบอกเลยปังเหมือนเดิมนะคะ บอกเลยว่าป้ายธงเป็นป้ายที่ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากๆ แล้วก็ FC เยอะจริงๆค่ะ ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อที่พูดพี่จ๋าลองเลยนะคะนี่ สวยๆเลยค่ะ รุ่นนี้เป็นเสื้อสาวอวบป้ายธงเกรด A นะจ๊ะ ใครชอบงานสะอาดสะอ้านต้องรุ่นนี้ค่ะ เนี่ยงานปักสวยมากป้ายยังห้อยอยู่เลย ต้นทุนต่ำกำไรดีนะพี่จ๋าต้นทุนประมาณ 12 บาทเท่านั้นค่ะ ต้นทุนไม่แพงเลยนะ ได้งานเกรด A ขายได้แทบทั้งกระสอบเลยค่ะ ยกไป1กระสอบเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะ คุณพี่จะได้เสื้อประมาณ 220 ตัวบวกลบเป็นงานรวมเนื้อผ้าเลยนะคะ แค่ขอคนขายอกสาวอวบนะ อกจะอยู่ประมาณ 40-50 บวกลบเลยค่ะ ไม่ว่าจะไลฟ์สดออนไลน์ขายในห้างลงตลาดนัดนะคะ คุณพี่รุ่นนี้ตอบโจทย์ค่ะ งานค่อนข้างสะอาดเลย เนี่ยงานปักค่ะ 2,500 จ้ะคุณพี่ แต่ลูกนี้ขายแล้วนะ ขายในบ้านฟ้าแล้วนะคะ พี่ๆในต๊อกแต๊ก <laughs> ใครอยากซื้อก็ซื้อได้ เพิ่มเพื่อนมาแอปเขียวเลย น่ารักมากนี่ด้วยเหรอ น่ารักมาก ขายอย่างไรขายเป็นกระสอบจ้า สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามนะคะโกดังผ้าสาย2นะคะ ไม่ว่าจะแอปฟ้าแอปเขียวแอปแดงก็คือมาติดตามกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นไลฟ์สดจะเป็น2ช่องทางนี้นะคะ จะเป็นแอปฟ้ากับต๊อกแต๊ก สาวอวบหรอใช่ค่ะ กระสอบ 45 โลค่ะพี่ 2,500 บาทนะ คุณพี่จะได้ประมาณ 220 ตัวบวกลบ210 220 อยู่ประมาณนี้เนาะเพราะงาน 45 โลอะใครโชว์ต่อเลยนะ คุณพี่จ๋าสวยมากนะคะบอกเลยนะคะ ในมือที่แค่ถืออยู่เนี้ยจะเป็นงานหัวผ้านะ แค่ขอโชว์หัวผ้าให้พี่ๆได้ดูก่อนเลยนี่ ลูกค้าแค่เอาไปนะ คัดแต่หัวผ้าพอค่ะ หางผ้าน้ำสองไม่ต้องคิดเยอะแค่หัวผ้าเราก็ได้กำไรแล้วนะ คัดให้ได้รุ่นนี้แค่ว่าได้สัก 80-100 ตัวได้นะสำหรับงานหัวผ้านะ บางตัวสวยมากเราขายราคาแพงหน่อย ตัวไหนสวยน้อย เราก็ขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลยนะคะคุณพี่ แนะนำนะเวลาคัดหัวผ้าเสร็จเอาไปรีดเพื่อเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าค่ะ เป็นผ้าอะไรรุ่นนี้จะเป็นงานรวมเนื้อผ้าเลย ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากๆจริงๆค่ะพี่ จริงๆนะ เยอะจริงๆรุ่นนี้ ได้เสร็จเพิ่มยัง
ลองดูตรงนี้มัน
ใครจะสนใจ รีวิวมีคนรับยังรีวิวมีคนรับแล้วคุณพี่เดี๋ยวแค่ปักหมุดให้นะพี่กิติยารับแล้วนี่ พี่กิติยารับแล้วอ่ะ ใครรับกระสอบใหม่ได้เลยของลงล็อตเดียวกันลงให้จุกๆเลยใช่ไหมเธอ ลงให้แน่นๆเลยค่ะ
ลองใหญ่เบลเลอร์
มีลายเสือด้วยอันนี้มีแค่นี้ใช่ปะ นี่ รับรีวิวไม่ทันแล้วคุณพี่จ๋ามีคนรับแล้ว มีคนรับรีวิวไปต้นคลิปแล้ว รับกระสอบใหม่ได้เลยสวยเหมือนกันค่ะเดี๋ยวใครให้ดูต่อเลยนะคะเนี่ยคุณพี่จ๋าเป็นงานรวมเนื้อผ้าหลากหลายสไตล์จริงๆอันนี้เป็นงานเชิ้ตนะขอคนขายแบบว่าวัยทำงานนะคะวัยผู้ใหญ่พนักงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยข้าราชการก็ได้พี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยป้ายนี้รีดอย่างเดียวพอค่ะคุณพี่งานสวยจริง เท่าไหร่ 2,500 ค่ะพี่ทิติรัตน์ได้210ถึง220ตัวเลยนะ 2,500 บาทจ้ะคุณพี่ต้นทุนเฉลี่ยแค่ตัวละ12บาทเท่านั้นพี่จ๋าเอาไปต่อยอดต่อทุนต่อกำไรกันได้เลยรุ่นนี้ FC เยอะจริงๆค่ะซื้อแล้วซื้อซ้ำซื้อแล้วถามหาอีกนะคะคุณพี่ เพราะฉะนั้นใครเห็นคลิปนี้รีบสั่งนะทุกคนสวยจริงๆค่ะพี่ คัดหัวผ้าสัก80ตัวขายตัวละ80 6,000 กว่าแล้วพี่ สาย2มาบางนาส่งลาล่ามูฟได้ไหมได้บางนาเราเคยส่งไหมเธอ
โห ส่งเยอะ <laughs> บางนา
เท่าไหร่ ไปประมาณกี่บาทถ้าส่งด่วน
ก็จะอยู่ที่ว่าพี่เขาอยู่ช่วงไหนอ่ะ300กว่าบาทอะค่ะ
ถ้าบางนาถ้าพี่จะเอาด่วนเอาวันนี้เลยอ่ะน่าจะ300กว่าบาทเดี๋ยวเช็คให้อีกทีนะว่ามันอยู่ตรงไหนของบางนานะคะ
กัด
แต่สวยจริงบอกเลยป้ายเนี้ยสวยจริงนี่นะ สวยๆเลยแล้วดูค่ะ ดูค่ะพี่จ๋าป้ายยังห้อยอยู่เลยอ่ะใครชอบความใหม่ใครชอบความสะอาดต้องป้ายธงเท่านั้นค่ะพี่จ๋ามีความหลากหลายสไตล์งานรวมเนื้อผ้าเลยใครขายสไตล์นี้นะพี่จัดได้เลยไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ป้ายที่ลูกค้าแบบว่าชมมาเยอะมากๆนะคะงานค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยด้วยนะคะ หลังเมกะ
นั่นแหละ
ก็ไกลอยู่นะ
400
ประมาณ400ถ้าแถวเมกะพี่
ถ้าจะให้ชัวร์เอาแบบชัวร์เลยอ่ะพี่ต้องส่งพิกัดที่อยู่มาแล้วเดี๋ยวจะเช็คให้เลย
ถ้าอยากได้ชัวร์เลยแบบ
เป๊ะๆเลยอ่ะเออ
ชื่อหมู่บ้านอะไรมาได้เลยอย่างนั้นน่ะ
อ่าซอยอะไรอะไรอย่างเงี้ยตำแหน่งอะมาเลย
ลพบุรีค่าส่งประมาณ200ต้นทุน12บาทเองตัวหนึ่งพี่จ๋าโอ้โหพี่กิติยาทำไมโอนไวจังเลย เข้าไปโอนเองแล้วพี่กิติยา <laughs> รอก่อนนะพี่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่เลย ลพบุรีก็สั่งได้คุณพี่ค่าส่งประมาณ200เลยจ้า นะพี่นะนี่เดี๋ยวค่ะโชว์ก่อนเลยโอ้โหเนี่ยดูความลายวินเทจเขาค่ะ พี่จ๋าลายวินเทจแบบสวยๆแบบนี้เลยนะเห็นไหมให้ดูใกล้ๆได้เลยสุราษฎร์เหรอคะสุราษฎร์ประมาณ200ถ้าไม่ใช่เกาะนะ สุราษฎร์แบบไม่ข้ามเกาะประมาณ200ไม่เกิน250นะพี่ส่วนใหญ่อะ200นอกจากอำเภอไกลจริงๆหรือว่าข้ามเกาะก็จะบวกเพิ่มไปอีกนะคะสำหรับค่าข้ามเกาะเนาะเนี่ยคุณพี่ยกไป1กระสอบคุณพี่ก็เป็นเจ้าของกิจการคือเปิดร้านได้เลยเนี่ยลายวินเทจสวยๆแบบเนี้ยเราก็คัดแยกทำกำไรนะคะไม่ต้องเอาอะไรเยอะพี่คัดเอาแค่หัวผ้านะเอาตัวสวยๆที่เราสามารถทำกำไรได้สูงก็พอค่ะเนี่ยเราก็กำไรแล้วพอได้กำไรเสร็จเราก็เอามาหมุนซื้อลูกใหม่นะคะนี่ งานสวยจริงๆค่ะอันนี้เป็นงานปักเลยค่ะพี่จ๋าเนี่ย งานปัก ชัยนาทก็ประมาณ200นะชัยนาทประมาณ200ไม่แพงพี่ค่าส่งกรุงเทพปริมณฑลน่ะค่าส่งอยู่ประมาณ150นะคะกรุงเทพปริมณฑลน่ะจะมีลาดลีนะคะชลบุรีนะไม่ได้ไกลมากอะนะพวกตัวเมืองอะไรเงี้ยจะอยู่ที่150ค่ะ แต่อื่นๆก็จะอยู่ประมาณ200 standard ถ้าไม่ใช่3จังหวัดภาคใต้หรือว่า อำเภอตำบลที่ห่างไกลจริงๆอ่ะก็จะคือบวกเพิ่ม ราคากระสอบละ 2,500 ค่ะต้นทุนเฉลี่ยแค่12บาทเท่านั้นนะคุณพี่ลงทุนเปิดร้านได้เลยได้เสื้อประมาณ200ถึง220เลย ใครอยากดูงานไหนสอบถามอะไรก็คือพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ นี่โอ้โหเห็นไหมหัวผ้ายังคัดได้อีก พัทยา พัทยานี่อยู่ชลบุรีไหม สักประมาณ150-200จากพัทยา กางเกงยีนขาสั้นมีแต่ขาสั้นล้วนนะคุณพี่มีแต่ขาสั้นหญิงล้วน 2,500 นะขายหมดยังยังนะ มีอยู่ยีนขาสั้นหญิงล้วน 2,500 แต่ถ้าชายหญิงหมดค่ะมาดูต่อเลยคุณพี่จ๋าหัวผ้าคุณพี่สามารถคัดได้อีกนะบางทีตัวไหนสวยมากตัวไหนสวยน้อยอย่างเงี้ยเราก็ไปคัดไปแยกทำกำไรกันนะ เนี่ยคุณพี่หูย สวยมากแล้วคือสีเดียวกับฉันเลยนะคะสวยใส่สีชมพู บานเย็นนี่สวยพี่จ๋า มันดูขับผิวไงเนี่ยโอ้โหป้ายห้อยนะคะสีพื้นลวดลายคือรวมกันหมดเลยในหนึ่งกระสอบคุ้มมากๆเลยค่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากๆเลยตรงคอเป็นแบบว่าปักๆอย่างเงี้ยคุณพี่ เห็นไหม ตรงคอเป็นปักๆใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะกดหัวใจให้ด้วยนะคุณพี่หรือใครอยากเข้ามาดูไลฟ์สดแค่จะไลฟ์เยอะในแอปฟ้านะ แอปฟ้าไปติดตามกันได้เลยโกดังผ้าสาย2นะคะดูที่ผู้ติดตาม 360,000 ค่ะอันนั้นคือเพจหลักเพจจริงนะทุกคน อุ๊ย มีคนกดหัวใจให้ฉันด้วยอ่ะเธอ
ขอบคุณนะคะ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่รีเจนนะคะส่งหัวใจให้เราด้วยนี่กดหัวใจรัวๆมาได้เลยนะคะใครเข้ามาใหม่
อืม
มา พี่เจนมา โอนแล้วนะน้องแคร์ได้ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไลฟ์สดกันก่อนนะคุณพี่ วันนี้งานเยอะก็คืออยู่หน้าไลฟ์กันหมดเลยนะคะ1กระสอบประมาณ 210-220 ตัวได้เลยจาก 45 กิโลนะขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะพี่ยกไป1กระสอบเนี่ยพี่มันจะได้ทั้งหัวผ้าทั้งหางผ้าเลยนะเนี่ยเห็นไหม สวยไหมสวยป้ายเนี้ยสวย เนี่ย ผ้าบางๆเบาๆรวมเนื้อผ้าเลยค่ะอุ้ยนี่ป้ายห้อยอยู่เลยจ้ะเนี่ย ใครไลฟ์สดใครใช้ของเยอะๆพี่ไม่ต้องกลัวเลยรุ่นนี้ของเข้าแบบฉ่ำๆเลยค่ะพี่ดูสีชมพูดิสวยมาก ใครสนใจสั่งได้เลยนะขอบคุณสำหรับหัวใจราคา 2,500 บาทค่ะ ราคา 2,500 อุ้ยตัวนี้ยังวินเทจอยู่เลยอะ ลายดอกลายวินเทจอยู่เลยอันนี้ใส่ไม้แขวนได้เนี่ย ใส่ไม้แขวนให้มุกเลย ราคา 2,500 จ้าพี่จ๋าสีพื้นก็สวยเห็นไหมแค่เป็นคนชอบใส่สีพื้นอะสีพื้นแล้วแต่คนชอบนะบางคนชอบลายบางคนชอบพื้น ขอบคุณสำหรับหัวใจจ้าเอาไปให้ถึง 1,000 ดวงได้ไหมพี่กดรัวๆเลย เนี่ยสีพื้นสวยนะ อ่ะ มันใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่ทำงานก็ได้ใส่อยู่บ้านไปข้าราชการอะไรได้หมดเลยพี่ สวยค่ะต้นทุนก็ถูกนะเฉลี่ยแค่12 บาทเองตัวหนึ่ง สีพื้นสวยเนาะพี่กิติยาเห็นไหมชอบเหมือนแคร์เลยแคร์ก็ชอบสีพื้น บางคนบอกว่า มาถึงบอกโอ๊ยพี่ลายเยอะไปยังไม่เอาอ้าวบางคนบอกขอลายเยอะๆโอ๊ยพี่ มันรวมกันมาในกระสอบน่ะมันเลือกไม่ได้น่ะ เอาไปคัดเองพี่สมมุติใครชอบพื้นก็สมมุตินะยกไปหนึ่งกระสอบเราเปิดเลยพื้นไว้กองหนึ่งลายไว้กองหนึ่งแล้วเราก็แยกประเภทนะคะเหมือนที่เรากำลังแยกด้านหลังให้พี่ๆได้ดูกันน่ะ ว่าแบบเฮ้ยพอเราคัดหัวผ้าเราแยกประเภทอะมันสวยนะ เนี่ย อันเนี้ยคือแม่มากตัวแม่ตัวมัมมากอะของจริงคือสวยมากพี่แคร์ดูใกล้ๆเป็นลูกไม้ ลูกไม้สวยเลย
ทำไม ทำไมอ่ะ
นี่ ตัวธรรมดาก็มีธรรมดาก็ขายถูกหน่อยก็ได้10 บาท20 บาท ตัวไหนสวยหน่อยเราก็ขายแพงหน่อยนะพี่นะ39 49 59ตัวหัวผ้าขายสัก80ก็ได้60 70 80อะคือได้หมดแล้วแต่ลูกค้าเลยแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะ เสื้อ อะไรอะมีเสื้อช็อป เสื้อช็อปไม่มีคุณพี่โอ้เสื้อช่างหรือเปล่า เสื้อ work shirt เหรอ
เสื้อขอบหรือเปล่า
เสื้อช็อปเขาบอกเสื้อช็อป
ก็เสื้อ
เสื้อช็อปยีนไม่มี ค่ะแขนยาวมีแต่เสื้อทำงาน ค่อยโชว์ ขอบคุณสำหรับหัวใจครับ
ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เธอ อันไหนไหนบอกแฮนสีส้มไง
อเลไม่เอาอเลบอกเอาสีดำ
อายเหรอเลยเวลาเข็นไปจะสว่าง
จะเอาสีเขียวให้มันแล้วไม่เอาสีส้มสะท้อนแสงนี่นะไม่เอา เลยบอกเอาสีดำ
ไม่มีเสื้อช็อปแค่ไม่มีคุณพี่ถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตทำงานอะ work shirt ใช่ไหมอันนั้นน่ะมีอยู่นะ 3,500 แต่ว่าเพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวเลยเดี๋ยวจะส่งคลิปรีวิวให้ดูค่ะเนี่ยเห็นไหมแขนกุดก็มีแขนกุดก็น่ารักนะทุกคน เนี่ยหัวผ้ายังคัดได้อีกนะเนี่ยหัวผ้าเนี่ยเห็นไหม คัดหัวผ้าได้อีก โอ้ยวินเทจจ้า ใครขายวัยรุ่นไม่แนะนำนะสำหรับรุ่นนี้ไม่แนะนำวัยรุ่นนะจ๊ะเพราะมันจะออกแบบวัยผู้ใหญ่วัยทำงานเนาะพี่เนาะ คัดหัวผ้าเอาอู้นี่เห็นไหม แม่เสือสาวนะดูใกล้ๆลายสวยค่ะเนี่ยตัวนี้ยังป้ายห้อยอยู่เลยยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ สกอตสมมติเนี่ยสีพื้นธรรมดาธรรมดา detail ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่ขาย10 บาท20 บาทไปเลยนะ ต้องขายแพงได้มาซื้อลูกใหม่อย่างสีดำเนี้ยสวยนะเขามี detail เนี่ย detail สวยขายสัก39 49ก็ได้เนี่ยสวยป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ งานยังใหม่อยู่เลยเนี่ย สวยๆอย่างเงี้ยพี่ขายได้เนี่ย49 59ป้ายห้อยค่ะ ธรรมดาก็10 บาท20 บาทไปเลย ป้ายห้อยค่ะ ป้ายห้อยไปเลย นี่ป้ายห้อยอีกแล้ว เสร็จยังน้องมุก สวยนะสีพื้นของจริงสวย กระสอบละ 2,500 ค่ะถ้าเป็นรุ่นนี้นะ 2,500 สาวอวบเริ่มต้น 1,500 ค่ะพี่เริ่มต้น 1,500 นะ อยากได้ราคาแบบไหนเกรดแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลย ถ้าอยากได้ต้นทุนต่ำๆก็จะแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะคะแต่ถ้าชอบงานสวยหน่อยก็แนะนำรุ่นนี้เลย เปื้อนเสียน้อย นี่หุ้ยตัวนี้ก็น่ารักเห็นไหม งานออฟฟิศข้าราชการได้หมดเนี่ยพี่สวยค่ะ เรียบเรียบเห็นไหมอุ้ยน่ารัก ของจริงน่ารักป้ายเนี้ยคนรอเยอะนะคะ ปักค่ะงานปัก เนี่ยเห็นไหม สวยๆเป็นลูกไม้ เนี่ยอันนี้ก็หัวผ้าได้อีกนะ สวยมากคุณพี่ ปาดไหล่ สวยเลยเห็นไหม ทำงานออฟฟิศได้หมดเลยเนี่ย ป้าย ขอบคุณสำหรับหัวใจจ้า โอ้ยกดหัวใจรัวๆมาเลยคุณพี่นี่เห็นไหม พอใส่หุ่นแล้วสวยเลยค่ะ ป้ายอะไร รุ่นนี้ป้ายธง US ค่ะ ป้ายนี้เลยนะคะ งานสวยค่ะเนี่ยในราวก็คือหัวผ้านะคะหัวผ้าแยกได้อีกที่อันนี้ใครไม่มีเวลาแยกพอนะคะอ่ะใครสนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมเพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวได้เลยขอบคุณค่ะ สวยเลยดูดิ ใส่หุ่นยิ่งสวยนี่ขนาดยังไม่ได้รีดนะยังสวยขนาดนี้เลยนะอ่ะใครที่รออยู่นะคะรีบสั่งเลยคุณพี่ของลงสดๆใหม่ๆอีกแล้วนะคะวันนี้ก็ลงเพิ่มให้อีกแล้วนะ